เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกเบอร์ต้นๆของวงการสำหรับหม่ำ จ๊กมกที่ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ด้านลูกสาวคนโตเอ็มบุษราคัมพร้อมด้วยคุณพ่อหม่ำ จ๊กมกได้เปิดใจพูดคุยเรื่องราวชีวิตและครอบครัวในรายการแบรดบอยของบอยพิษณุโดยหม่ำ จ๊กมกได้เผยว่าทุกวันนี้รู้ว่าตัวเองอายุมากแล้วบอกภรรยาไว้แล้วว่าจะไล่ขายทรัพย์สินเอาเงินมากองไว้แล้วแบ่งเลยเผื่อตัวเองไปกระทันหันเพราะชีวิตมันไม่แน่นอนจะให้ทนายมาดูแลจัดการแล้วเซ็นเลยหารครึ่งเลยให้ลูกทั้งสองคนเพราะไม่อยากให้พี่น้องทะเลาะกันว่าใครได้น้อยมากยิ่งต่างคนต่างมีครอบครัวปัญหาอาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตทางด้านลูกสาวเอ็มบุษราคัมเผยว่ามิกับเอ็มห่างกันเก้าปีเมื่อก่อนเคยรู้สึกไม่ชอบน้อง และไม่ค่อยถูกกันเพราะวัยค่อนข้างห่างกันมากซึ่งเรื่องนี้เคยเปิดใจกับพ่อไปแล้วเหตุผลที่เอ็มไม่ค่อยชอบน้องเพราะเอ็มรู้สึกว่าเอ็มเป็นลูกคนเดียวมาตลอดเก้าปีแล้ววันหนึ่งก็มีคนคนหนึ่งที่เอ็มเรียกว่าเขาว่าน้องมาแย่งความรักจากเอ็มเอ็มรู้สึกว่าเขาแย่งทุกอย่างจริงๆแล้วเอ็มอยากจะบอกว่าสิ่งที่พ่อแม่ควรจะถนอมน้ำใจมากที่สุดคือพี่คนโตนะ เพราะว่าน้องคนเล็กเขาไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเขายังเด็กอยู่เอ็มก็เลยเอาประสบการณ์ที่เคยเจอมามาเลี้ยงลูกไม่ว่าลูกจะเป็นพี่หรือเป็นน้องเราไม่ควรจะยัดเยียดเขาว่าเธอเป็นพี่เธอต้องเสียสละให้น้องเธอเป็นน้องเธอต้องเสียสละให้พี่ทุกคนต้องเท่ากันทั้งชีวิตถูกเลี้ยงมาแบบไม่เคยได้รับคำชมตรงๆแต่เอ็มอยากได้รับและอยากฟังคำชมจากพ่อเพราะพ่อเคยบอกว่าพ่อจะไม่พูดกับเอ็มเด็ดขาดเพราะเขากลัวเอ็มเหลืองแม้กระทั่งวันที่เขาตายเขาก็จะไม่พูดเอ็มก็เลยบอกว่าแล้วพ่อจะพูดตอนไหนพ่อจะพูดตอนที่พ่อไม่อยู่แล้วเหรอแล้วตอนนั้นเอ็มไม่ได้ยินแล้วนะพ่อเอ็มแค่อยากได้ยินว่าเก่งมากลูกดีมากลูกพ่อดีใจมากเลยแค่นี้เองเอ็มไม่ได้อยากได้อะไรเลยเอ็มอยากได้ยินเสียงสั่น ก่อนที่พ่อหม่ำจะบอกว่าพ่อพูดให้เอ็มเก่งมากพร้อมกับสวมกอดกันและบอกด้วยว่าพ่อรักเอ็มที่สุด